สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ป้าโอก็กลับมาอีกแล้ว กลับมาก่อกวน ทุกๆคนนะคะ วันนี้ป้าโอก็มีเพลงของ พัชราแวงวรรณคือเพลงแอบช้ำมาฝาก ก็เป็นเพลงอกหักเศร้าๆของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ป้าโอก็เพิ่งแกะโน้ตมาเมื่อกี้เองนะก็เป็นโน้ตประมาณนี้นะคะบนโน้ตตัวเลข ก็ขอเชิญรับชมรับฟังแล้วก็ติชมกันได้เหมือนเดิมเนาะป้าโอก็ยังไม่มีเทคนิคอะไรก็มีอะไรก็แนะนำกันมาได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำวิดีโอหรือว่าเทคนิคการเป่าตัวฮาร์โมนิก้านะคะถ้าใครเป็นก็มาแชร์กันได้นะคะขอบคุณค่ะ ก็ จบลงแล้วนะคะ กับเพลงแอบช้ำ ป้าโอ๋เป่าไปใจก็จะขาด มันเสียงสูงมากเลยอะ ก็อาจจะ ปวดประสาท หูนิดนึงนะคะ ก็ ติชมกันได้ ก็มีอะไรก็แนะนำป้าโอ๋นะคะ ป้าโอ๋ก็อย่างที่บอกก็เป่าแบบบ้านๆ แค่พอแกะโน้ตออกได้ ก็มาแชร์กัน หรืออยากได้เพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไรก็ ลองขอมาได้นะ เผื่อป้าโอ๋แกะได้ก็จะมาแชร์กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ